สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ถ้าวันนั้นนะครับ เขายักษ์เหลืองมา สูนแฮงครับ บ่สิตีนยันฝาเฮือนลงเฮือนพุ้นบ่ครับ เอาไว้ขังลมนี่เด้อนะ บ่แม่นสิม้างเฮือนเพซานบ่ ฮะ บ่แม่นสิตีนยันฝาเฮือนลงมา <laughs> เอาไว้ขังลมนี่เด้อ นะ จะไปสูนแฮงได้นะ มันจะบ่ได้ล่ามไว้ซะติ โอ้ย ตายแล้วนะครับนะ ฮะ 13 ไปศาลไหม ช่างตั้ม จะว่าข้อยสิพลาดจักเทื่อติ <laughs> เนอะ ข้อยไปทุกนัดเด้อ ข้อยบ่ได้พลาดจักเทื่อเด้อนะครับ พี่น้อง FC นะ ไปแล้วครับนะ ก็บ่ได้พลาดจักเทื่อเด้อนะครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ โอ้ย ตายคักๆ เลยบัดนี้ ผัวก็เลิกแล้วบัดนี้ โอ้ย ใครจะไปยืนซบไหล่ ใครจะไปกอดให้กำลังใจ ใครจะไปเช็ดน้ำตาให้บัดนี้ <laughs> หมดความหวังนั่งน้ำตาริน เงิน 10 ล้าน 3 แสนไม่ได้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ครับนะ มันไผจะไปเช็ดน้ำตาให้ จะไปซบอกใครทีนี้ โอ้ย ตายแล้วนะ โอ้ 10 ล้าน 3 แสนก็บ่ได้อีก บัดนี้เงิน 2 แสนที่ไปวางศาลเขาก็ยึดซ้ำ <laughs> ที่ดินเขาก็ยึดบัดนี้ ไปซื้อเขาเท่าไหร่พี่โรจน์ สวัสดีครับ ไปซื้อเขา 450,000 <laughs> เขายึดซ้ำ แล้ววันนั้นยกอีกบัดนี้ วันที่ 13 ยกปั๊บ วันที่ 2 กันยา ศาลสั่งลงโทษ 10 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญา <laughs> หนักเข้าไปอีกครับพี่น้องเอ้ย ตายแล้วครับ ไม่อยากจะพูดเลย นะ เขายกปั๊บจะไปรอลุ้นคดีป่าสงวนอีกทีนี้ <laughs> นะครับ สั่งจำคุก 10 ปี 4 เดือน โดยไม่รอลงอาญา เพราะอะไร ไม่เกรงตัวต่อกฎหมายบ้านเมือง อีหุ่นหยวกเน่า อีหุ่นบรรลัย <laughs> เอามันไปขังคุกเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง ไม่อยากจะคิดนะ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ พี่น้องนะ บักไหลก็จะไปส่งข้าวกล่องไหนครับบัดนี้ นะ จะไปส่งข้าวกล่องไหนบัดนี้ แปลงแรกไม่พอนะครับ แปลงสองก็จะตามมาติดๆ นะครับ โฉนดจะเอายังไงครับทีนี้ โอ้ มาประกันตัวที่แปลงสองอีกบ่หรือยังไงทีนี้ โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> นะ ความงัวไม่ทันหาย ความควายก็มาแทรกอีกแล้วครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เวรกรรมดังคำสาบานนะครับพี่น้อง FC ตอนนี้ก็ดิ้นไม่หยุดครับ <laughs> ดิ้นให้มันหลุดโลกนะครับนะ การที่ออกมาพูดนะครับ โอ้ ปลุกระดม FC นะครับ ให้มาเชื่อมันอย่างงั้นอย่างนี้ เรื่องเงาะ เรื่องแชมพู เรื่อง DNA เรื่องเส้นผมนะครับพี่น้อง FC เรื่องราชาหมีหมอย เรื่องไปต่อนงต่อน้ำ เรื่องอะไรทีนี้ เรื่องอะไร เรื่องโทรศัพท์ โอ้ย ตายแล้ว เรื่องขึ้นคงขึ้นเขาอีก <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับพี่น้อง FC นะ
นี่นะคะ เรื่องขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขาไม่ได้ขึ้น มันไม่ใช่ประเด็นค่ะนะ เจ้าหน้าที่เขาสอบจนสิ้นข้อสงสัยแล้วค่ะ
นิ้วแหย่บ่ โอ้ย ตายแล้วนะ เอาไปแหย่หีมึงซะ <laughs> มึงบ่มีผัว เอาไปแหย่หีมึงซะ <laughs> พอแล้วฮีดอยู่ดอก <laughs> พอได้แก้อยู่ละมั้งนะครับนะ <laughs> จั่งใดมันก็บ่คือของแท้ได้ล่ะ นะ เอาไปแหย่ของมึงซะ พอได้แก้อยู่ดอก <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC ฮะ แกงโฮแปลว่ารวมกันเข้า <laughs> เอามารวมแล้วเป็นแกงหม้อใหญ่แล้วครับบัดนี้ ให้ FC บัดสิแตกพี่น้อง FC ก็โง่ได้ไปเชื่อมันบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ <laughs> นะ จะไปซบที่ไหล่ใครบัดนี้ โอ้ ซบที่ไหล่เพื่อนศอกบ่ โอ้ย เมียมันขึ้นหนักเด้อบาดนี้นะ นะครับนะ แล้วจะยังไงต่อทีนี้
ศอก ศอก มึงบ่ต้องเมือ กูมากินเหล้านำกูแน่มื้อนี้ กูเสียใจแฮง ผิดใจแฮงเลยมื้อนี้ มากินเหล้าเป็นเพื่อนกูแน่
<laughs> แล้วทีนี้นะครับ เขาก็จะฝอยแล้ว กูก็จะฝอยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นแหละบาดนี้ นะ กูแผนกฝอย กูแผนกฝอย กูจะสอยทุกวันเลยนี่ กูจะยำทุกวันนั่นแหละครับพี่น้อง FC ทีนี้ <laughs> นะ วันที่ 2 กูก็จะไปอีกทีนี้ อ๋อ ไปทุกนัดเลยนะครับ ไปทุกนัดเลยนะครับพี่น้องทีนี้นะ ไปเลยนะครับ ไปทุกนัดเลยครับพี่น้องนะ เป็นแบบนั้นไง ยังไงก็ อาการมันออกแล้ว อาการมันออก อาการมันหลุดแล้วครับ บ่งบอกถึงอะไรครับ เขาโทรมาหามันแล้ว อยก. ออกมาบอกมันแล้วว่าทำใจด้วยนะ อย่าไปตั้งความหวังอะไรเยอะแยะมากมายนะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะ เราไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนนะ ไม่งั้นท่านอธิบดีภาคไม่เห็นแย้งหรอกนะ คุณหยวงเน่านะ ทำใจไว้ดีๆนะ ยิ่งทำอะไรครับ ยิ่งทำให้ตัวเองนี่ โอ้ ขาดความมั่นใจทีนี้ นะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> ยิ่งให้ทำตัวเองขาดความมั่นใจทีนี้ โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC อย่าไปคิดหนักเด้อ กินข้าวมันแซ่บเนาะ มันหลับเด้อนะ อันนี้ล่ะเวรกรรม ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ ชาตินี้ล่ะ เห็นบ่ ว้ายนะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้านะ ชาตินี้นะครับ พี่น้องนะ คดีก็รัวๆ ทีนี้ ทนายก็หลอกเงินไปเรื่อยทีนี้ โอ้ย อีโง่นะครับ หลอกเงินไป มึงไปมั่วเลยทีนี้นะ หาเงินที่ไหนทีนี้ ขายของก็ไม่ได้แล้วครับพี่น้อง เพราะ FC เขาตาสว่างหมดแล้ว FC เขาตาสว่าง เขาจะไปซื้อทำไมเสื้อผ้านะครับ ของมันกินไม่ได้ จะไปซื้ออะไร ใช่ไหมล่ะ ไม่ก็เหมือนเมื่อก่อนนะ เขาสงสารนั่นน่ะ ของมันสิแตกบ่ได้ จะไปซื้อจะได เนี่ยมันกินอิ่มนี่แหม ยังไปซื้อ ใช่ไหมล่ะ นะ ใช่ไหมล่ะ เขาเมื่อยซอยจนคร้านซอยแล้ว นะ หายไปไหนแล้วครับ หายไปเขมรแล้ว บักห่านั่นก็หายไปเขมรแล้ว บักหัวเลื่อมนั่นนะ มันไปเขมรแล้วนะครับ พี่น้อง เห็นไหมล่ะทีนี้ ตาย พี่น้อง FC นี่นะครับ ผมเอาอยู่นะครับนะ เชื่อผมนะครับ ประสบการณ์มากกว่า 20 ปีครับ <laughs> ไปยอมรับหาพ่อมึงติ บักห่ามึงนะ ไปยอมรับสารภาพเซ้ยปะนี่ แต่ปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนอะ มึงเอาแล้วทีนี้ ไปขอความเป็นธรรมอีก คิดว่ามันจะไม่มีผล มันมีผลนะครับนะ มึงไม่ยอมรับไง นะ มึงไม่ยอมรับ เขาจะมองว่ายังไงนี่ ศาลจะมองว่ามึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ทำการอุกอาจ นะครับ พี่น้อง FC นะ นี่ครับ พี่น้อง FC นะ